สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จสรรเสริญนะครับ เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ พระสมเด็จที่อยู่บนมือผมนี้ก็จะเป็นพระสรรเสริญพิมพ์เล็กนะครับผมจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงปู่หยอดนั่นเองนะครับสำหรับหลวงปู่หยอดนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิดังอัมพวานะครับผมท่านเกิดเมื่อ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองสี่ห้าสี่ นะครับผมที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมแล้วก็มาบวชเณรตอนอายุ สิบแปด นะครับในปี สองพันห้าร้อย เอ้ยได้ไป ขออภัยนะในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมและได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ใกล้ชิดกับพระครูเปลี่ยนนะครับ ต่อมาได้บวชเป็นพระภิกษุโดยมีหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ต่อมาพระครูเปลี่ยนได้ท่านได้มรณภาพลงนะครับผมหลวงปู่ใจได้แต่งตั้งหลวงปู่หยอดนะครับ เป็นรักษาแทนเจ้าอาวาสนะครับ จนได้เป็นเจ้าอาวาสในเวลาต่อมานะครับ จนถึงท่านมรณภาพเมื่อวันที่สองมีนาคมนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมอายุได้ แปดสิบหก ปี หกสิบหก พรรษานะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของท่านนะครับ ที่ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับผมนี่นะครับ สภาพที่อยู่บนมือผมนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมเนื้อหามวลสารแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผมตรงกลางก็จะเป็น องค์พระสมเด็จนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วล้อมรอบด้วย เกลียวเชือกไหมเบญจรงค์นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ท่านก็ โด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับไหมเบญจรงค์ของท่านนะท่านก็เอามาใส่ในวัตถุมงคลของท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ จัดสร้างในปีสามห้านะครับเนื้อหามวลสารก็เก่าๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับตัวอายุพระนะครับ อ่าก็ผ่านกาลเวลามาสามสิบปีนะครับผม นี่นะครับตรงนี้เขาก็จะมี คำว่าลาภยศนะครับ ด้านบนก็จะมีคำว่าสรรเสริญนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเจริญสุขนะครับ แล้วก็ประกบคู่ด้วยยันเถาะนะครับ นี่นะมีสองด้านเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับด้านล่างนะครับ นี่นะครับผมเป็นลายเซ็นของหลวงปู่หยอดนั่นเองนะครับผม พระครูสุนทรธรรมกิจนะครับ นี่นะฮะแต่เป็นลายเซ็นนะฮะท่านก็ได้เอามาใส่ในพระสมเด็จรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ สำหรับพระผงของหลวงปู่หยอดก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ เยอะนะครับผมถือว่าทั่วประเทศเลยดีกว่านะครับ สมัยที่หลวงปู่ท่านยังอยู่นะครับ อ่า ณ ปัจจุบันนี้นะครับก็มี ลูกศิษย์ของท่านนะครับ ที่สืบวิชาก็จะมี หลวงพ่อนวลนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าวาดวัดแก้วเจริญนะครับ อ่า ซึ่งท่านก็เรียนวิชามาจากหลวงปู่หยอดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่วัดใกล้ๆกันก็คือ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่พระรามหลวงนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเลขานะครับ ของหลวงปู่หยอดนั่นเองนะท่านเรียนมาทุกวิชาเลยครับ ที่หลวงปู่หยอดท่าน ร่ำเรียนมานะครับ พระมหาสุรศักดิ์ท่านก็ไปเรียนต่อมานะครับ นี่นะฮะเนื้อหามวลสารนะครับ แล้วก็เม็ดแร่ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น ยันเถาะนะครับ ผมเป็นลายเส้นจมลงไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ วัดแก้วเจริญนะครับ สมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ แล้วก็มีคราบแป้งนะครับ คราบแป้งที่เกิดขึ้นได้ก็คือผ่านกาลเวลามานะครับผม จากข้อมูลที่ผมได้มาถึงจะเกิดเป็นคราบแป้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ จัดจ้านนะครับ รายละเอียดก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เป็นลายเส้นจมลงไปนะฮะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ พระสมเด็จรุ่นนี้ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูตรงที่บินบินนะ นี่นะครับ เม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ หนึ่งในมวลสารของหลวงปู่หยอดนะครับ นี่นะ สวยงามจริงๆนะครับผม ถ้าใครมีเหมือนผมก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับผม นี่นะ ผมว่าถ้าองค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะเกี่ยวเชือกนะเกี่ยวเชือกไหมเบญจรงค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ น่าจะมีเกศาของหลวงปู่ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ผมพระผงของ หลวงปู่หยอดท่านก็ใส่เกศาของท่านลงไป เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วแต่จะเจอว่า องค์นั้นจะอยู่ภายนอกหรือภายในนั่นเองนะครับ นี่นะครับบางองค์เขาก็มีเกศาโดดออกมาเลยนะ เห็นชัดๆเลยนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงปู่หยอดนะครับ ผมซึ่งเป็นตระกูลพระผงของท่านนะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดี ครับ